สวัสดีวันนี้เสียงแมนมา on tour พบกับรถแห่เพชรบูรณ์กันดีกว่า ตอนนี้ รถแห่เพชรบูรณ์ครับมีป้ายพักเที่ยงด้วย ป้ายพักเที่ยงต้องไปทำตามบ้างแล้วนะตอนนี้ น่าจะสะดวกสำหรับคนที่เข้าใจผิดกัน อันนี้ก็แห่ 3BB กับ ลุงพักเที่ยงกัน รถแห่ชาวเพชรบูรณ์ อันนี้รถน้องเน ป้ายมีเบอร์โทรสนใจติดต่อโทรถามได้เลยสำหรับรถแห่เพชรบูรณ์ <laughs> เอ้น้องเนนอนอยู่นี่ <laughs> อีกคันจอดอยู่ มีเบอร์โทรจอดขวางคงจอดขวางก็โทรสอบถามได้เลยว่ารถอันนี้ต้องการแห่อะไรยังไง อันนี้ก็รถแห่อีกคันหนึ่งมันมีป้าย บอกว่ารถวิ่งช้า สบายสบาย ว่าทุกคันก็